สวัสดีค่ะน้าส้มนะคะ วันนี้น้าส้มจะมาทำราดหน้าหมูหมักนะคะ อันนี้เส้นน้าส้มผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ อันนี้หมูหมักนะคะ น้าส้มจะใส่ ไข่ แล้วก็ปรุงรสไปในนี้เลย แล้วแป้งมัน เวลาเวลาเราใส่ไปแล้วมันจะมีรสอร่อยมากนะคะ แล้วแต่สูตรของใครของมันนะคะ อันนี้ได้ทำน้ำกะทิลอดช่องนะคะ น้ำกะทิลอดช่องเวลาอากาศร้อนกินแล้วก็ หวานเย็นนะคะ กินแล้วสดชื่นค่ะ นี่คือลอดช่องนะคะ สูตรของน้ำส้มก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ กระเทียมนะคะ แป้งมัน นะคะ น้ำส้มจะปรุงรสไปในน้ำราดหน้าเลยให้ แล้วก็โผล่นี่แค่นี้เองนะคะ นะคะ จะไปเตรียมตัวทำนะคะ ก็เลยจะได้เติมน้ำมันไปก่อนนะคะ นะ เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันวันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นการทำกับข้าวก่อนนะคะ เติมน้ำมันลงไปนะคะ นะให้พอประมาณ พอประมาณนะคะ แล้วเราก็ เปิดแก๊สนะคะ ให้เดือด ให้เดือดนะคะ นะ ปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ ให้ให้เดือดก่อนน้ำมัน นะคะ น้ำมัน ให้เดือดแล้วก็เราก็ค่อยใส่กระเทียมลงไปนะคะ มันสูตรมันจะไม่เหมือนกันนะคะน้ำส้มจะใส่แบบว่ารวมเลยหมูหมักน้ำส้มจะไปใส่ที่หลัง นี่ให้มันร้อนก่อนนะคะ นี่แล้วเราค่อยปรุงรสไปที่หลัง การทำ กระเทียมไม่ต้องไปให้มัน มันเป็นไอ้นั่นมากนะคะ นี่แค่นี้นะคะ อันนี้นะ หมูเราจะใส่ที่หลังเราจะไม่เหมือนใคร นะคะ น้ำส้มในลักษณะ เติมน้ำไปเลย นี่นะคะ มันแล้วแต่คนทำนะคะ นะคะ แล้วให้เขาเดือดเดี๋ยวค่อยเอาผักลงแบบง่ายๆนะคะ แล้วเราก็เติม รสชาติลงไปนะคะ ค่ะ เติมรสชาติลงไป นี่ค่ะ มีน้ำปลาหน่อยนึง นะคะ อันนี้ของน้าส้มสูตรน้าส้มนะคะแต่สูตรของของใครนี่น้าส้มไม่ทราบนะคะ เพราะน้าส้มทำสูตรนี้ เนี่ยปรุงรสไปในนี้เลยนะคะ นี่ปรุงรสไปเลย นะคะ ปรุงรสแล้วเราก็ใส่พริกไทย พริกไทย เราใส่ลงไปเดี๋ยวจะ ให้เขากลมกล่อมนะคะเดี๋ยวน้ำให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้เขาเดือดก่อน นี่นะคะนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทราย เราปรุงรสอันนี้เวลาเราไปปรุงเครื่องเราจะรู้เลยว่าไม่ต้องปรุงเครื่องเท่าไหร่ ให้เดือดให้เดือดค่ะ นะคะ ปรุงให้น้ำเขาเดือดก่อนแล้วค่อยเอาผักใส่ที่หลัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามน้าส้มนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่รสดีไปหน่อยนึงให้มีรสชาติ นะคะ ไม่ได้โฆษณาสินค้านะคะ นี่ไม่ต้องใส่ผงชูรสใส่รสดี นี่ คนแบบนี้ไปนะคะให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดก่อน น้ำเดือดก่อนค่ะ ให้เดือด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  น้ำเดือด ค่ะ วันนี้ครอบครัวใหญ่ก็ต้องใส่ผักเยอะๆนี่หมูที่หลัง นะคะใส่ผักนี่สูตรของใครของมันอันนี้จะใส่ผักไปนิดนึงก่อนนะคะ ผักไปนิดก่อน นี่ นี่ค่ะหมู นี่หมักไข่ไปแบบนี้ใส่แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้มข้นนะคะ รสชาติจะอร่อยนะคะ ดูก่อนนะคะ นี่ราดหน้าหมูหมักนะคะ เราชอบชอบใส่ขนาดนี้ นะคะ เราก็เติมน้ำไปเลยอีกอันนี้แป้งมาเลยยังไม่ใส่เดี๋ยวเราค่อยใส่ที่หลังนะคะ นี่ค่ะ นี่ ใส่เข้าไปค่ะ ค่ะ นี่หมูหมัก หมักหมูหมูเวลาหมักนะคะ หมูเขาจะสวยมากหมูเขาจะนิ่มนะคะนิ่มและนุ่ม นุ่มและอร่อยมากเลยนะคะ ที่บ้านชอบกินผักเยอะ มีใส่ไปหมดวิตามินจากผัก นะคะ วันนี้หยุดจนวันนี้ทำงานนะคะ วันหยุดบ้าง ทำข้าวกะกลางคืนกันบ้างเลยก็ทำกับข้าวไว้ให้ คนที่เรารักเรา ทานนะคะ เอาใจเขาหน่อย นะคะ การทำกับข้าวมันต้องใส่ใจนะทั้งครอบครัวเลยนะคะ เหมือนชีวิตจะมีค่าเราต้อง เราต้องสนใจคนในครอบครัวนะคะ นี่นะแล้วก็ สิ่งที่ดีนะคะ จากนี้นะคะ เราเติมนี่น้ำปลาซีอิ๊วลงไป นี่เดี๋ยวจะเข้มข้น ค่ะ น้ำมันคงน้อยไปหน่อยเราต้องเพิ่ม ให้มีสีสันนะคะ ไม่ไม่เอาสูตรเหมือนคนอื่นที่ตามร้านเขาทำนี่สูตรของเรา ของส้มเองนะคะ เพราะปรุงรสไปในนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ นี่อร่อยมากนี่ นี่ นี่ เติมน้ำไปอีกนิดนึง นี่ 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 นี่นะคะ นี่ให้เขาเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่แป้งมันให้เข้มข้น แล้วหน้าหมูหมัก ใส่ให้มีสีสัน กะประมาณ รสชาติเติมน้ำปลาอีกนิดนึง นี่ไม่ต้องมาก นิดนึงน้ำส้มหน่อยนึงน้ำส้ม นี่น้ำส้มนะคะ น้ำส้มทิพรส หน่อยนึงค่ะ ไม่ต้องไปเข้มอะไรมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดือดแล้วนะคะ อืม นี่ใส่แป้งมัน นี่แป้งมันนะคะ นี่ค่ะ แป้งมันค่ะ อยากให้เข้มข้นแล้วก็ใส่แป้งมันลงไป นี่เห็นไหมคะ นี่ก็อร่อยเอง นี่ ค่ะเดี๋ยวจะเหนียว ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้เข้มข้นอีกนิดนึง รอเวลา เดี๋ยวลองชิมดูสิ อร่อยมากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ราดหน้าหมูหมักนะคะ ราดหน้าหมูหมัก แล้วก็ ก่อนจบนะคะน้าส้มก็คงไม่ได้ใส่จานให้เห็นนะคะ นี่ นี่เส้นนะคะ อันนี้เส้นใหญ่ เส้นใหญ่อันนี้ราดหน้าหมูหมักทั้งกระทะเลยนะคะ นะคะ ขอบ ขอบคุณนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะ โปรดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะให้น้าส้มนะคะแล้วก็นี่คือลอช่องนะคะ ลอช่องนะคะลอช่องน้ำกะทิไม่ต้องใส่ถ้วยละค่ะ นี่นะคะกะทิเพิ่งทำนะสดๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะคะที่ ติดตามน้าส้มนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ